มามามาเห็นปัญญากันเห็นปัญญาเร็วๆแห้งเลยแห้ง เฮงเฮง เฮงนะบูด บูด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 เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มนิดยิ้มนิดยิ้มหน่อยไอ้ยิ้มหน่อยยิ้มนิดเดียวก็ได้ เพื่อน เมื่อหัวหัวเขาสิท้ายหลุมไหนเนี่ยเมื่อนานี้ เอือด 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 เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มนิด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  อุ้ย ยิ้มก็ใส่ก็ยิ้มไปด้วย เอาก้นมันกันนะ เอาก้นมันกันนะ เอาก้นคนกันนะ เอาก้นมันกันนะ เอาก้นมันกันนะ เอาดาคนกันนะ เอา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรเห็นหลานเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกิ๊ก ไปพี่ห้วยมาเล่นน้ำไป พี่ห้วยอยู่ไหนเนาะพี่ห้วยนี่เนาะพี่เก๊กห้วย